วันนี้คิวบอยนางชวนมาเดินงานวัดไร่ขิงตอนห้าโมงเย็นค่ะ ดู prop นางซะก่อนมีทั้งหมวกทั้งร่มทั้งปลอกแขนกลัวแดดแค่ไหนถามใจดู จุดสังเกตของงานนะคะ เราก็จะสังเกตที่ซุ้มประตูวัด ถ้าเมื่อไหร่เราเจอซุ้มประตูวัดเนี่ยแสดงว่าเราก็ถึงงานแล้วนะคะ แต่ระหว่างสองข้างทางก็จะมีของขายเต็มไปหมดเลย พอเราเลยซุ้มประตูวัดเข้ามาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ เราก็เดินข้ามอุโมงค์ทะลุมิติไปเราก็จะมาเจอแทนแทนงานวัดที่ยิ่งใหญ่อลังการของวัดไร่ขิงนะคะ ขอย้ำนะคะว่าคลิปนี้เราจะไม่กินตามรีวิวของชาวต๊อกแตกเด็ดขาด เริ่มกันที่ร้านแรก ไมโลรถโรงเรียน <laughs> สาบานว่าไม่ได้ตามรีวิวเลย แต่เราก็จัดมาหนึ่งแก้วดูดเข้าไปเป็นไง นึกถึงตอนสมัยที่แอบกินยังลบเพื่อนและครูจับได้อะดิ แล้วเราก็เดินผ่านร้านกะละแมแม่ไม่อยู่ เอ้ย ไม่ใช่กะละแมแม่สุนันท์เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย ถูกแล้วแฮ่ และเราผู้ไม่กินตามรีวิว เจอน้ำลำไยที่กำลังเป็นกระแสใน TikTok เราจะพลาดได้ยังไงล่ะสาว เรามันทาสการตลาดอยู่แล้วพ่อค้าก็แอบกระซิบอวยตัวเองไปหนึ่งกลุ่มว่ามันอร่อยมาก ส่วนคิวบอยก็ไม่รอช้า ยืนดูดหน้าร้านเขาเลย ผลที่ได้ก็ตามหน้านางเลยหันมาทางขวามือสักนิดนึงแล้วก็จะเจอกับร้าน corn dog เกาหลีที่กำลังมีโปรอยู่นะคะ ก็คือซื้อหนึ่งฟรีอีกหนึ่งเราก็เลยจัดมาเลยหนึ่งชุด ระหว่างที่เรารอคิวนะคะ เราก็หันมาเจอกับร้านปังเวอร์เวอร์ซึ่งร้านนี้นะคะขายขนมปังก้อนละยี่สิบห้าบาท ซื้อสี่แถมหนึ่งไปอีก และนี่เรามาดูไส้เขากันโหไส้ตุ้มๆเราก็เลยจัดมาเลยค่ะห้าชิ้น พอได้ลองกินแล้วร้านนี้อร่อยมากค่ะ แล้วเราก็กลับมารับ corn dog เกาหลีของเรา เราบอกพี่เขาว่าขอชีสตุ้มๆและเรามาดูชีสที่มันกำลังจะไหลเยิ้มกันนะคะหนึ่งสอง เอา
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ไม่เข้าใจ ใครมางานนี้ก็ถือว่าครบนะคะ มีทั้งอาหารเหนือใต้ออกตกรวมไปถึงเยลลี่อาหารเกาหลีอาหารเวียดนามอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นมากันครบเลยนี่ไงน้ำลำไยมาอีกแล้ว
ส่วนใครที่ไม่อยากรอร้านใหญ่ๆคนเยอะๆก็แวะมาอุดหนุนคุณลุงคุณป้าที่ขายอยู่ตามกลางทางได้นะสาว
ซึ่งทริปนี้ก็ดูเหมือนจะจบแค่นั้น ถ้าฉันไม่หันไปเห็น
ร้านต้นไม้ซึ่งปลุกความเป็นเกษตรกรในตัวเราขึ้นมา แล้วก็ปลุกความเป็นสุภาพบุรุษในตัวคุณคิวบอยเขาเหมือนกัน
เลิกถ่ายมาช่วยกูถือไอ้สัตว์